ตอนนี้เราตัดต้นข้าวโพดที่เป็นพี่เลี้ยงออกไปเรียบร้อยแล้วและกำลังปลูกใหม่ นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครูม่อนก็ได้ไอเดียได้ความคิดออกมาว่า หลังจากที่เราปลูกต้นข้าวโพดเป็นพี่เลี้ยงเป็นระยะเวลาสี่เดือนนั้นต้นทุเรียนก็ได้รับการพรางแสงจากต้นข้าวโพดก็จะทำให้ต้น ทุเรียนนั้นมีการเจริญเติบโตในแนวดิ่งก็คือยืดสูงไป มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เพราะว่ามันจะยืดตัวหายืดตัวเพื่อหาแสงนั่นเอง ทีนี้ หลังจากที่มันอดทนอดกลั้นมานานสี่เดือน แล้วก็ได้รับแสงอย่างเต็มที่วันนี้ก็เป็นวันที่สามที่สี่แล้วนะครับต้นทุเรียนของเราก็ มีการเจริญเติบโตตามสภาพจริงนะครับตามแดดตามดินฟ้าอากาศสภาพจริงนี้ครูม่อนก็ใช้โอกาสนี้นะครับ ในการเอาไม้ไผ่นะมาปัก นะครับ ปัก ตรงกับข้อตาตรงนี้ตรงกับความสูงนะครับของยอดทุเรียนนะครับเสมอกันนะครับลักษณะนี้แล้วดูว่าหลังจากนี้หนึ่งเดือนนะครับหรือสองเดือนนะครับขณะที่ยังไม่มีข้าวโพด นะครับยังไม่มีต้นข้าวโพดเจริญเติบโตสูง มาเบียดต้นทุเรียนนี้จะดูว่าต้นทุเรียนนั้นจะมีการสปริงตัวยืดตัวสูงเป็น สูงออกไปเท่าไหร่เป็นกี่เซนกี่เซนพวกนี้นะครับว่าหลังจากที่ มันถูกบังคับด้วยความตายก็คือต้นทุเรียนหรือต้นพืชทั่วไปนั้นมันต้องการแสงในการเจริญเติบโตอยู่แล้วเมื่อมีแสงรำไรของมันแสงรำไรเข้ามาลักษณะอย่างนี้เมื่อไม่ได้รับแสงจริงมันจะมีการตอบสนองอย่างไรเพื่อความอยู่รอดของมันนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ น่าสังเกตน่าจดจำนะครับเดี๋ยวมีแสงเดี๋ยวไม่มีแสงดูว่ามันจะมีการตอบโต้มีปฏิกิริยาอย่างไรนะครับแล้วครูม่อนจะรายงานให้ผู้ชมได้เรียนรู้ร่วมกันได้ศึกษาร่วมกันนะครับถ้าหากว่าดีผู้ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะนำไปใช้ ในการพัฒนาสวนของตัวเองกับไม้อื่นก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าครูม่อนยกตัวอย่างทุเรียนแค่นั้นเองพืชมันก็ต้องการแสงต้องการน้ำต้องการอากาศต้องการอาหารเหมือนเหมือนกันหมดนะครับ เพียงแต่ครูม่อนยกตัวอย่างเป็นต้นทุเรียนแค่นั้นเองแต่ถ้าสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับ ต้นอื่นๆนะครับที่ท่านปลูกได้เช่นเดียวกันไม่จำกัดการไม่จำกัดความรู้ไม่จำกัดประเภทนะครับ อขอบคุณทุกท่าน ที่ติดตามและกดไลค์กดแชร์ครูม่อนนะครับ